ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย มันคือความฝันงั้นเหรอ ที่นี่ที่ไหน โคตรเหม็น หายใจลำบากมาก เชี่ย เกิดบ้าอะไรขึ้น นี่มันสมาคมนักกล้ามอะไรวะเนี่ย หรือว่า นั่นมันคือฉัน คางฉันมีตอหนวดแข็งยังกะเข็ม เจ้าพวกขยะ แกได้เข้านิกายปาเหลียนอย่างเป็นทางการแล้ว นั่นก็เป็นเพราะความพยายามของบรรพบุรุษของพวกแกนั่นแหละ พวกเราเป็นนิกายที่หลอมอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกถึงพวกแกจะได้ทำงานเล็กน้อยและธรรมดามากแค่ไหน พวกแกก็ทำงานให้สุดความสามารถในทุกๆวันพวกเรา พวกแกต้องแบกน้ำวันละสามพันปอนด์ ตัดต้นไม้วันละห้าสิบต้น และจับฉลามทอริสในทะเลอย่างน้อยสิบตัว นั่นมันเป็นอาหารของพวกแก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด พวกแกต้องฝึกวิชาพื้นฐานของนิกายปาเหลียน หลังจากที่ฟังฉันจบแล้ว พวกไร้ประโยชน์ทั้งหลายไปเหวี่ยงค้อนให้ได้หนึ่งหมื่นครั้งซะ เมื่อพวกแกสามารถทุบพื้นที่ทำมาจากเพชรให้เป็นหลุมได้ พวกแกจะได้เลื่อนขั้นเป็นช่างตีเหล็ก แกมัวยืนโง่อยู่ตรงนั้นทำไม โอ้เยี่ยมึง มัวยืนบื้ออะไรทำไมไม่ไปฝึก เมื่อวานแกก็เอาแต่พูดเรื่องไร้สาระ แล้วแกยังจะมาพูดว่าในอนาคตจะเป็นผู้นำนิกายปาเหลียน ผีอะไรเข้าสิงแก หรือว่าวิชานี้มันกระจอกไปสำหรับผู้นำนิกายในอนาคตอย่างแกงั้นเหรอ วันนี้ฉันจะทำให้แกเห็นถึงความน่าสะพรึงกลัวของวิชานี้ให้แกได้เห็นซะหน่อยนิดแล้ว ย่า นี่มันเชี่ยอะไรวะเนี่ย